สอบถามหน่อย
ไม่
ไม่พี่ก๊อฟอันนี้ผมจะเล่าให้ไทม์ไลน์ฟังอ้าวที่ว่าเขาบอกเขาโดนยิงผมเป็นคนยิงจริง เพราะว่าก่อนที่ผมจะยิงไอโอชิเป็นคนพูดว่าเขาว่าขับรถเข้ามาใน fight ทำไม
ใช่
แล้วเขาขับมาชน ผมก็เลยบอกว่าเอาแล้วเข้ามาทำไมก็ยิง
ไม่ใช่อันนั้นมันตอนหลังแล้วไอ้พอไม่กูอยากรู้แค่ว่ามึงรู้ไหมว่ากูตีกับ Diamond Head Lady อยู่แค่นั้นอะมึงเข้าใจปะ
พี่จริงๆใช่ไหมครับ สิ่งที่ผมถามเมื่อกี้
อ๋อคือมึง
แต่มีนี่ปะ
คือมึงจะตอบไม่ตรงคำถาม
โลเป้าตัวเกมมาส่งไหมกู
งั้นก็ตามนั้นเลย
ไม่ใช่ครับผมขอถามก่อนพี่ยิงจริงใช่ไหมครับ
มึงเลิกถามเลยไอ้เหี้ยสภาคุยต่อเลยครับ
ใน
ไอ้เหี้ยกูจะมาคุยดีๆสัตว์
ต่อเลยพี่
ไม่คือยังไงความหมายที่พี่เข้าใจคือตอนเนี้ยเขาไม่รู้นะเหตุการณ์ก่อนนั้นว่าไงมึงบอกเขายิงมาก่อนเนี่ยนะเขายิงมาก่อนเนี่ยตอนเวลาเท่าไหร่อะครับ เพราะในรูปมันมีเวลาบอกชัดเจนนะว่าเราเข้ามาตอนที่เท่าไหร่เท่าไหร่อะ ดังนั้นคุณที่หลักฐาน
พวกผมเล่น story อยู่ตรงนั้นอะยิงโดนแล้วมึงติดอะไรปะแค่นั้นเอง
ใจเย็นครับลูกพี่
ตอนเที่ยงคืน42ครับ ผมขี่ออกไปอยู่หน้าปั๊มครับอยู่ในปั๊มอะ แล้วก็โดนยิงครับ
เฮ้ย
ขอดูแป๊บ
มั่ว
หลังเข้ากลางไฟอันนั้นกูเป็นคนยิงเองหน้าปั๊มอ่ะ
โอ้ยตั้งใจมามั่วรีป่ะครับเนี่ยเดี๋ยวมันเหตุ
มันจะหลังนะครับพี่ครับ
พี่กำลังดูเวลาอยู่
หลังนะหลังนะอันเนี้ย
คนหนึ่งไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้องพูดหรอกหลังบอกกับกูพูดเนี่ยกูเป็นคนยิงไอ้หน้าปั๊ม
อ่ะตอนที่เขาชนรอบแรกอ่ะตอน 42นะ
ไม่ก็กูถึงบอกนี่ไง ถ้าเขาโดนยิงหน้าปั๊มอ่ะก็คือไอโอชิบอกกูในวอลแล้วว่าเขาขับรถเข้ามาชนพวกมึง กูก็เลยยิงตอนที่มันจอดอยู่ตรงหน้าปั๊มอ่ะ
อันนี้พี่อิงตามหลักฐานนะครับหลังจากเวลาที่เราพูดเมื่อกี้
ผมขอพูดอีกรอบนึงครับพี่ มีคนยิงก่อนเริ่มไฟไหมครับผมจะถามอีกครั้งสุดท้าย
สรุปเขาจะเข้ามามั่วรี่ผมทำไมพี่ก๊อฟอันนี้
พี่ก๊อฟเขาตอบไม่ตรงคำถามผม
ไม่ต้องอย่างนี้คือตอนนี้ไม่ต้องถามมึงบอกว่าเขายิงก่อนอ่ะเอารูปมา
ไอ้เหี้ยเหมือนแก๊งกูโหดเลยวะไอ้เหี้ยที่คุยอ่ะ
กรณีนะเอานี้ก่อนฟังก่อนนะถ้าในกรณีที่สมมุติว่า
ใครวะ
ไปดูไฟถ้า
ใครคุยวะ
ไกลมากๆแล้วเขาหันไปยิงโดนเนี่ยสมมุติก่อนนะ หันไปยิงโดนเนี่ยมันก็ไม่น่ามีมันก็น่าจะแปลกใจนิดนึงแต่ความเป็นจริงครับในกรณีคนไปดูไฟเนี่ย มันไม่มีสิทธิ์มาเรียกร้องด้วยซ้ำนะว่าพี่มึงด่าคนไปหนึ่งรอบเองเพื่อไปดูไฟแล้วมาซื้อเรื่องคนอื่นเนี่ยอันนี้กูพูดก่อนนะแต่นี่การว่าเราไปดูไฟ แล้วปัญหาเนี่ยเราไปอยู่กลางไฟเลยไงตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ งั้นเราบอกว่าถ้าเรายิงก่อนเราถามมันเลยเพราะฝั่งเขามีหลักฐานมันแน่นตับเลย
ได้ครับพี่ได้
ไปเอาเวลามา ที่เราโดนยิงก่อนที่เข้าไปดูอ่ะ ถ้าสมมตินะเราโดนยิงเสร็จปุ๊บเราพุ่งก็ไปถามว่าเออพี่ยิงผมทำไมนู่นนั่นนี่อันนี้เข้าใจได้นะ อันนี้คุณก่อนว่าเข้าใจได้ว่าเออเข้าไปคุยอ่ะทำไมนู่นนั่นนี่ นี่ก็ต้องเอาหลักฐานมานะ เพราะว่า
ได้ครับพี่
ตอนนี้เราอ่ะสองช็อตเราพูดไม่ตรงกับพี่นะช็อตแรกเราบอกว่าเราไม่อยู่กลางไฟเราดูขอบไฟอันนี้ช็อตแรกที่เราพูดไม่ตรงช็อตที่สองเราบอกว่าเวลาก็ไม่ตรงสองรอบนะ
อันนี้ผมหรือทีมเองครับพี่
เราอะตัวเราอะพูดไม่ตรงสองรอบแล้ว
ผมบอกว่าไอตอนที่อยู่บนไฟผมไม่ได้พูดนะว่าไม่ได้เข้าไป
ตอนแรกพี่ถามอยู่ไหนเราบอกว่าอยู่ขอบไฟ
อ่ะไม่ใช่ครับตอนแรกที่อยู่ดูไฟครับพี่ผมอยู่ด้านนอกแล้วก็โดนยิงช็อตแรกแล้วผมก็ขี่เข้าไปถามว่ายิงทำไม อันนี้ครับพี่คือเป็นเหตุการณ์
ไปเอาฐานมา
ได้ครับพี่
ระหว่างเขารอหลักฐานนะพี่งั้นผม
ถามต่อได้ถามต่อได้
ได้ไหม
What the fuck
พวกผมยิงจริงแล้วเขาติดอะไรปะ
เละว่าไงฝั่งมึง
ติดอะไรปะครับ
ติด
ยิงจริงอ่ะตั้งใจยิงด้วย มีอะไรปะ
อุ้ย
ไม่อยากรู้
แล้วรู้ยังอ่ะตอนเนี้ย รู้ยังครับ
รู้แล้วครับ
แล้วไงต่อครับ
รอเพื่อนผมเอาหลักฐานให้
แล้วจ่ายจะเล่นครับ
<laughs> โดนส้นตีนแล้วก็รอ ไม่ได้โดนส้นตีนแต่ตอนนี้ส้นตีนกำลังกลับมาโดน เหมือนเราหน้ายื่นมาเหมือนเราหน้าไปยื่นแนบส้นตีนเขาอะตอนเนี้ยเท่าที่กูฟังนะ ไม่รู้ว่าเรื่องเรามันคุยกันมาก่อนหน้านี้ยังไงแต่เท่าที่กูฟังตอนเนี้ยเหมือนเราเอาหน้ายื่นไปแนบส้นตีนเขาอยู่ เหมือนเราเอาหน้าไปถูส้นตีนเล่นอยู่อะตอนนั้น
พี่กอเบอร์อะไรครับพี่
04ตัวครับ
เอานี้เราหาเรื่องไม่ ฟังจากน้ำเสียงเท่าที่ผมฟังดูนะ ฟังจากน้ำเสียงฝั่งเราอะ ฟังจากน้ำเสียงฝั่งเราผมว่าเรากำลังเอาหน้าไปถูตีนเขาเล่นอยู่อะ สำหรับเรายังขาด3อยู่เลย ไม่รู้อ่ะเฮีย
วัยรุ่นทำรายการเลย
นี่ครับรูปแรกคือ อยู่ข้างนอกไฟแล้วก็โดนยิงแล้วก็
สวัสดีครับ
รูปสองขี่เข้าไปถามครับ
รูปสองขอเวลาชัดเจนครับรูปสอง
ถ้าเราจะจบอ่ะเราก็แค่หมอบไปเฮียแต่เราไม่หมอบไงเราไปเสียงแข็งใส่เขาอ่ะเนี่ยผมเลยถึงพูดไงว่าเราเหมือนเอาหน้าไปสู่ส้นตีนเขาเล่นอยู่อ่ะ <laughs> ถ้าเราจะหมอบอ่ะเราต้องแบบไม่มีอะไรครับพี่อะไรอันเนี้ยเขาเรียกเรามาเว้ยแล้วมันเฮดชวนเชิญสภาเขาเรียกเรามา ถ้าเราจะหมอบเราก็แค่อ๋อผมแค่งงเฉยๆครับว่าพี่ยิงทำไมอะไรอย่างงี้ไม่มีติดไม่มีอะไรครับแค่นั้นจบแต่เราเสียงแข็งไง แต่ฝั่งเราไปพูดเสียงแข็งไง
แป๊บหนึ่งนะ
ตอบไม่ตรงคำถามผมครับอะไรอย่างงี้
ทำไมรูปที่มึงส่งมาคือเที่ยงคืน42แต่รูปที่ฝั่งเขาส่งมาเนี่ยรูปแรกคือเที่ยงคืน41ซึ่ง41มึงอยู่กลางไฟแล้วทำไม42มึงโดนยิงหน้าปั๊มอ่ะก็คือไอช็อตที่ไอพอดยิงปะ
ใช่ช็อตที่ผมยิง
อ่ะยังไงอ่ะคือเอางี้พี่มีรูปตอนเที่ยงคืน41ที่มึงอยู่กลางไฟแล้วอ่ะแปลว่ามึงต้องมีรูปหลังจากเที่ยงคืน41อ่ะไม่ต้องก่อนเที่ยงคืน41ไม่ได้หลังดิต้องก่อนเที่ยงคืน41แต่รูปที่มึงส่งมาคือเที่ยงคืน42
ผมไม่อยากขัดเลยามแก๊งอ่ะมันจะยังไงก็ตามมันไอ้เหี้ยโดนทั้งนี้ก็โดน
ต แปลว่ามึงต้องโดนยิงตั้งแต่40หลัง40เป็นต้นไปนะ
แต่เท่าที่ฟังโดนแน่นอน
9 3 8
เขาต้องโดนตั้งแต่3 3 9 40อ่ะพี่ก๊อฟถูกป่ะ
เออใช่ต้องโดนตั้งแต่เวนั้นอ่ะ41ทาบกันยังพอได้ยังเข้าใจได้40ทาบกันอ่ะแต่นี้มึงส่งมา42พี่ว่าไม่ตรงนะ
42ก็คือผมยิงไปแล้วตอนที่ว่าพี่บอกในวอ
คืออันนี้เหตุการณ์ตรงกับที่มึงพูดแต่หมายถึงว่ากูจะบอกทางไม่เฉยๆว่ามึงส่งรูปมามันหลักฐานเขามีเวลาที่ลึกกว่านั้นที่มึงอยู่กลางไฟไปแล้วอ่ะ
อันนี้ผมเพิ่งขี่มาครับเข้าไฟ
แล้วในรูปมันในรูปอ่ะคิดว่าไงอ่ะ บอกที่ไม่ตัดต่อมาเหรอ ไง
ไม่ใช่ครับผมแค่บอกว่า ผมแค่เพิ่งขี่เข้ามาตรงนั้นนะครับแล้วก็โดนยิงขี่มาจอดดูแล้วก็โดนยิงครับ
เนี่ยรูปที่โอชิอยู่ส่งมาให้พี่เนี่ย41อยู่กลางไฟแล้วเนี่ย
41อยู่กลางไฟ
ตอนมันมีอีกอยู่ตอนที่เขาเบิ้ลก็มีครับ
ขอดูรูปหน่อย
ตอนนั้นน่าจะลึกลงไป
ขอดูรูปเขาได้ไหม
ได้ให้ดูรูปได้ไม่มีปัญหา นั่นเลยพี่แคปแบบ
ไอ้เหี้ยกำลังไอ้เหี้ยแม่งทักกูเต็มเลยแม่เอ้ย
แต่ของมึงน่าจะเบลอร์แล้วนะเพราะมันผ่าน2ท่อนแล้วแต่กูทูให้เห็นว่ามันมีมอเตอร์ไซค์อยู่เดี๋ยวกูวงให้ด้วยเผื่อไม่เห็น
กระทืบแน่พ่อ23 vs 30อ่ะ 24เดย์บอลมาละ <laughs> ชื่นใจเลยบอลมา24เพิ่มมาตั้ง1,000 ลัด จาก23
20 ซ้อมแล้ว แข็ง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 เมื่อวาน
เอาทิศไปไหนแล้ว
93532ขอดูรูปหน่อยพี่
เลเบอร์อะไรเลย
179
ไอคนหนึ่งจะดูเออนะ
93532พี่
93532
ใช่ครับ
เวลาไม่รู้เห็นมึงเห็นปะนะแต่มัน41อะ แล้วรถจอดอยู่กลางเห็นไหม
ก็จังหวะเดียวกันที่ผมเข้าไปถามอ่ะพี่ ไปเขาจบ
ไม่แต่รูปที่มึงส่งให้กูบอกว่าโดนยิงคือ42
พี่ ผมมี พี่เห็นวงแรกไหมครับรูปแรกมีวง EMP อยู่ รูปสองมันเข้าไปถามผมไม่มี EMP แล้วนะครับ พี่ดู
แล้วเวลามาคาดเคลื่อนนะครับตอนนี้ประเด็นอะถ้างั้นจากเวลาดิไอ้ตรงวง EMP อะคนเข้ามาตอมอที่หลังหรือที่หลังก็ไม่เห็นแล้วครับ อันนี้คุณก่อนนะอันนี้พี่ไม่รู้นะเพราะพี่ยิงจากเวลาขวาบนอะ วง EMP มันไม่ได้เห็นทุกคนตลอดเวลานะอันนี้ต้องเข้าใจตรงก่อนเพราะเวลาที่เราส่งมาคือ42แต่เวลาที่เราอยู่กลางวงคือ41
จังหวะที่ผมส่งไปก็ มันไม่มี EMP แล้วนะพี่จังหวะที่เขาไฟ
เข้าใจพี่เข้าใจแต่เป็นถึงว่า EMP ตรงนั้นน่ะอันนี้พี่ไม่รู้นะว่ายังไงอันนั้นมึงตอบถามเรื่องเวลาพี่หน่อยดิทำไมถ้าในเมื่อรูปนี่มึงส่ง41ไอ้ส่ง42มันมี
อะไรวะ
รูป41เขาไม่มีวะ
กูไม่ทำอะไรตัวละครกูต่อยเองมั่วอีกแล้ว
แปลว่าต้องมีคนนึงในนี้ตัดต่อฝั่งนึงฝั่งนึงฝั่งใดนึงตัดต่อถูกไหมไม่ฝั่งไหนก็ตามที มีต้องมีคนตัดต่อรูปใช่ไหมที่กำลังสื่อ
ส่งเพิ่มได้นะครับเผื่อ
ยัดเวลา 41 ก่อนนี้เห็น EMP หรือเปล่าอ่ะพี่ก็ตัดให้เขาดูอีกรอบนึงอ่ะ
พี่ก็เวลา41ของ
41 ของพี่อ่ะเห็น EMP หรือเปล่าพี่ก็ให้พี่ก๊อฟดู นาทีมันไม่มีทางออกหรอก
41 ของเขากับ41 ของพี่อาจจะไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกันไงพี่ก็ลองแท็บของพี่41ให้เขาดูว่ามี EMP เปล่า
42มึง EMP อะไรพี่ไม่รู้อ่ะแต่เวลา
แคสหรือเปล่าพี่คนแคปอะ
อะไรนะ
คนที่ไอ้นี่มี S12 ไอแคสหรือเปล่า
เนี่ยโอชิเนี่ย
แล้วมันเกิดยังก็ความฮักเรา
ในปีเตอร์มึงเอาให้กูดูนี่ปีเตอร์ส่ง
ทำรูปสองรูปเลยพี่ปีเตอร์41กับ
ให้เลสดูอ่ะเลสมึงก็ลองคิดตามพี่ดูอ่ะว่า
42
น้องมึงบอกว่าโดนยิงดอกแรกคือตอนอยู่ตรงนั้นแต่ดอกแรกที่กูเห็นน่ะมันไม่ใช่ดิมันอยู่ตรงกลางไฟอยู่แล้วอ่ะ ไอ้เบิ้ลรถไม่เบิ้ลรถกูไม่รับรู้นะเพราะกูไม่ได้อยู่เหตุการณ์
รูปที่ผมส่งไปรูปแรกพี่เห็นไหมครับเขายังไฟกันไม่เสร็จเลยแต่รูปที่เขาส่งมา มันเป็น40 42เอ้ย41แต่ ศพในมือมันอุ้มแล้วอะถูกไหมครับ ของผมที่ยังรูปส่งไปรูปแรกครับ มันยังไฟกันอยู่เลย
อ่าฮะ
ไอปีเตอร์มาดูหน่อยเพื่อน179
งั้นก็ต้องมีคนหนึ่งเอาหลักฐานส่งหลักฐานปลอมส่งพี่ถูกไหมถ้าใครถ้าเขาคนหนึ่ง สักฝั่งหนึ่งตอนนี้
นี่ครับพี่กอบเอาตอนนี้ก็ได้ครับ ตอนนี้คือเขาที่ก็คือเป็นเหตุการณ์แรกเลยที่ผมพูด นี่ครับเขาขับเข้ามาตอนนี้เลย แล้วก็เบิ้ลรถแล้วก็พุ่งไปแล้วก็ไล่พี่ก็ไล่เรียงจากรูปข้างบนสุดเลยครับ
เขามีอยู่41นะว่ามึงขับรถมาแล้วอาทิตย์เนี้ยตอนเนี้ยไม่รู้ดิเป็นถึงว่าถ้าอีกหลักฐานอะฝั่งเขาอะมีหลักฐานเยอะมากเลยหมายถึงว่าส่งเรียงเป็นไทม์ไลน์ได้อะแต่ของมึงมีรูปหนึ่งแล้วบอกว่าผมโดนตอน fight อยู่ใช่ไหมแปลว่าตอนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งใช้หลักฐานปลอมถูกไหม นั้นพี่เดี๋ยวพี่หาวิธีตรวจสอบแล้วถ้าให้ตรวจสอบเจอพี่เอาหอนเลยนะ
ได้
รับประกันว่าหอนจริง
ได้ครับ
ได้ตามนั้นเลยพี่
อะไรคือหอนวะ
เพราะมึงเพราะทีเนี้ย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ รูปมึง42เนี่ย มัน fight อยู่ แต่ ของทีมเอ็กไม่ fight กันแล้ว
ที่เขาส่งมาที่บอกไฟคือเขาโดนยิงตอนผมไฟเหรอ
มึงดูไหมเดี๋ยวกูส่งให้ดู
ไอโอชิหุบปากมึงให้เขาจัดการ
เดี๋ยวกูส่งให้โอชิดูไปนึง
เช็คเลยพี่กับ
ภาษาคุกเหมือนรอเหมือนร้อง
ต่อเปล่า
เจ็ดแม่เอาดีหมาน <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ขี้คุกแล้วเนี่ยเหี้ยหมานน้องพี่ เหี้ยนี่ถิ่นแดนสี่นี่หัวแดนสี่ เบียร์ยังเกไหมเหี้ยถือมีดไปหาหน้าบ้านเขาอยากเข้าคุกอ่ะรั่วจัดไอ้สัส
เนี่ยโอชิมึงดู อ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราตรวจสอบอ่ะพี่ไม่สามารถตรวจสอบด้วยหลักฐานไอทีได้แน่นอนนะครับพี่ขอใช้อนุญาตใช้หลักฐาน OC การตรวจสอบนะครับ แล้วก็ ส่วน story เนี่ย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์ story ก่อนแล้วกัน ว่าเบื้องต้นเนี่ย ถ้าอิงจากหลักฐานเนี่ย มันพี่ต้องดู OC ก่อน ดังนั้นถ้าพี่ตรวจสอบแล้วใครผิดพี่ปล่อยใน story ทันทีเลยนะครับ ถ้าหากกรณีที่ฝั่งทีมเอ็กใช้หลักฐานปลอมส่งมาพี่ตัด story นี้จบแล้วพี่จะไปเอาทำโทษทีมเอ็กต่อ แต่ในกรณีที่ดับเบิลเฮดไม่มีหลักฐานมาแย้งแล้วก็หลักฐานอะไรก็ตามทีหลักฐานปลอมก็ตามทีดับเบิลเฮดจะโดน story แล้วก็โดนพี่ต่อทั้งคู่นะครับ ทุกคนจะโดนสองต่อนะ
อุ้ย
อันนี้เคลียร์เข้าใจตรงกันก่อนนะ
อุ้ยสวยว่ะ
หรือโอเคทีมเอ็กยินยอมครับดับเบิลเฮดโอเคไหมที่เราตรวจหลักฐาน OC นะ
ครับพี่
ยินยอมครับ
โอเคตามนี้นั้น
พวกมึงเอา overlay มาดูเลย
โอชิเข้า Discord เข้า Discord เลยครับ overlay เปิดให้พี่ดูเลย
เหี้ยโดนสภาต่อด้วย
ของผมต้องเข้าด้วยไหมอ่ะ
งานช้างว่ะ
เอางี้เดี๋ยวเอาแค่ เอาแค่ไอเลสเข้าพี่เข้าแล้วก็ฝั่งตัวแทนที่แค่ไม่กี่คนพอครับอย่าให้ดูพร้อมกันเลยเดี๋ยวบอกไม่มีการนั่นกัน เดี๋ยวฝั่งนั้นประเทศเปิดที่ประเทศเข้ามาเหมือนกันนะครับ
คำหนึ่งเลยครับ ในห้องติดต่อสภาด้านนอก
นี่ครับ
ใช่ครับพี่ลงมาแล้วมาเปิดเลย
รอง
สวัสดีครับปัก เลยครับ
ผมเข้ามาดูด้วยได้ไหมอ่ะอยากดูอ่ะ
โดนอะไรนี่
เอ๊ะมึงทำอะไรเนี่ย
ไอ้กับแบบ
เอ้ยใครยืนยันได้บ้างเนี่ยที่มันเข้าแก๊งให้หน่อยดิ
เลสหรือเอ็กวะ
ตอนเข้าวอลมาหน่อยได้ไหมก่อน
05105
แบงค์อยู่ไหน
เราขาดชิ้นส่วนอะไรนะ
บาเลียว
เฮียนี่ไป บาเลียวมีกี่อัน
บาเลียวมีกี่อัน บาเลียว บาเลียวมี20
แบงค์นี่นะแบงค์นี่นะ
ไม่พี่เหมียวเองอ่ะตอนหนู
ที่เก็บไว้
ทำไมมันเตือนกูวะ
แหวนด้วยดิ
เอาใส่ผ้าใส่เพื่ออะไรหา
พามันกูไม่มี มึงขายให้กินแล้วพาอยู่ไหน
เอาบาเลียวมาให้กูเดี๋ยวกูนั่งตีบาเลียวให้แต่ถ้าอย่างอื่นกูไม่ตี
เออได้ รอต้องรอ
ตีไปมันก็แตกมันก็แตก งั้นเก็บบาเลียวไว้ก่อนได้ไหมขอมึงรับมาให้มันมีสัก60 อันได้ไหมถ้าแบบ20-30 อันไม่ตี เอาเงินไปรับเถอะเอาให้ได้วันนี้ก็ได้เดี๋ยวต้องตีให้มา
3M เหรอ
เลขอะไร
อันนี้ลดลงนะ
เลขอะไร
105 105 105
เนี่ยรับแม่งหมดนี่เลยเพื่อน รับแต่บาเดียวไม่ต้องรับอย่างอื่นนะเอาที่เราขาดรับบาเดียวอย่างเดียว ตั้น ถ้ารับหมดแล้วก็เอาประมาณ40อ่ะ40 50 up อ่ะ ทำไรมึงมีอะไรกันเนี่ย
นี่ตอนนี้กับที่เป็นเด็กไง
ตอนนี้อะไรวะ
หน้าโรงพยาบาลเพื่อนขับรถไป
ขับรถไปอะไร
ขับรถไฟเขาเสร็จอ่ะ
แล้วมันเป็นอะไร
ก็เหมือนหลักฐานเวลามันคาดเคลื่อนกัน
ไม่แล้วมันมีปัญหาตรงไหนอะขับรถไปอะ
เหมือนแบบขับไปยุ่งในไฟเขาอะไรเงี้ย
แล้วเขาไม่พอใจพี่
เออ
feel แบบไปเบิ้ลเขาอ่ะ
เขาก็จะตี
เขาก็ตีเราไงพี่
เขาจะตีทำไมวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่ะ
ที่ห้องมันก็ตีมันดีวะ คนเรามีกี่คนอ่ะ
ไม่น่าไหวพี่สล็อตไม่นิ่งเลย
เราจะไม่นิ่งมัน
สล็อต
ก็ตอนนี้ก็จ่ายจบไปสิ
เฮ้ยรอคุยอยู่มันหลักฐานไม่ตรงกันเลย
ปัญหามันเป็นอะไรอ่ะ
ปัญหามันคือเวลามันเท่ากันเว้ยแต่เหตุการณ์มันเกิดไม่เหมือนกัน
มันต้องจ่ายจบแล้วเลสมันไม่จบหรอกถ้าเราชนะตรงเนี้ยข้างนอกออกนอกไปมันเล้าอยู่ดี
เออต้องเรียนอยู่ดี
อ๋อ มึงคุยดิข้างนั้นนะ
เอาคนเข้ากัน
อีกกี่วันมึงพร้อมอ่ะ
กี่วัน ก็คุยกับบิ๊กโจ๊กไว้บิ๊กโจ๊กอยากเล่นวันที่9กูไปนัดเขาไว้วันที่9ไงเขาเกียวดีอ่ะ
ที่เคลดีเหรอ
ใช่เออ
งั้นที่ไปเรียกหลังวันที่10ไหมล่ะตีมันเลยค้างคา
ได้นะ
เขาบอกว่าหลังวันที่10มันเดี๋ยวตอนเนี้ยจ่ายจบไปให้แล้วบอกว่าหลังวันที่10แบบไม่ต้องซื้อเรื่องเนี่ยกระทืบให้ อยากตี
พี่
อะไร
เอาเลยก็แต่พี่
นั่นแหละเตรียมพร้อมเดี๋ยวผมบอกนะ
ฮะใจเย็นพี่ พี่เลสห้ามหน่อยพี่เลสห้ามหน่อยดิพี่เลสห้ามก่อนเราคุยข้างนอกอยู่
ไอ้นึงไม่นึงดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ไม่ไปดูให้มันเสียเวลาอะไรมากมาย
ดึงเวลาให้กูหน่อยเจน
อยู่ไหม
ดึงเวลาก่อน
รอ เล็กอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย
พีเอสอยู่ไหมพีเอส
โอ้เฮียอยู่ไหมเนี่ย ตามหน่อยน้องตามหน่อย
มันมี story ฉ่ำด้วยว่ะเฮียวันที่10วันที่11วันที่9อะไรเนี่ย What the fuck
เตอร์ไม่ได้เข้ามาดู
เออเอาอ่ะที่คุยง่ายๆมึงถ้าหาซื้อเรื่องกันมันก็เนี่ยไอ้เรื่องนี้มันเสียเวลาถ้าอยากตีก็ตีแต่ว่าตอนเนี้ย เอาเป็นหลังวันที่10ไหมมึงไม่ต้องซื้อเรื่องเลยนัดไว้เลยจะเล่นกี่ใบมาแล้วหวดเลยแต่วันนี้จ่ายจบให้ ก็คือไม่ได้เลื่อนฟรีอ่ะมึงเอาเท่าไหร่ จ่ายเลยน้องแล้วก็เดี๋ยววันหลังวันที่10อ่ะ จัดให้เต็มระบบเลยจะมาก็มาเลยตอนนั้นอ่ะ
คิวเท่ากูแต่ไม่ได้ที่3กูได้ที่4
ก็จ่ายจบไป
ไอบอลมันมีสล็อตสงครามบอกว่ามันพูดเนี่ย
ก็เราขึ้นเรื่องกันไว้เลย ง่ายสะดวก
เพียนว่าไง
อะไรนะครับคือวันนี้จะอันนี้ใช่ไหมจะเคลียร์เรื่องตรงนี้ก่อนใช่ไหมแล้วก็นัดกันอีกทีเหรอหรือว่า
ก็คือผมรับเรื่องให้ไอ้เรื่องเนี้ย ก็คือเราได้ตีกันอยู่แล้วแต่ขอเป็นหลังวันที่10แล้วผมเดี๋ยวผมจ่ายค่าเสียเวลาให้ ก็เรียกมาได้เลยเดี๋ยวจ่ายให้แล้วก็เดี๋ยวหลังวันที่10อ่ะเราเล่นกี่ใบก็ ขึ้นเรื่องไว้เลยครับไม่ต้องซื้อเรื่องแล้ว จะได้ตีแบบพร้อมๆถ้ามาตีตอนนี้มันก็ตรงหนีครับมันจะสนุกตรงไหน ถูกไหมล่ะ เอาแบบ full system ใส่กันไปเลย
วันที่10เลยเหรอครับ
ใช่ประมาณนั้นอ่ะ ถ้าไม่ก็
ก่อนได้ไหมสัก5อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ทันเลยมีนัดอะ KOD อ่ะ
อ๋อ
ขอวอร์มก่อนวอร์มก่อน
ได้ครับได้
แต่ผมรับให้อยู่แล้วที่พี่เล็กอยากเล่นกี่ใบครับ
แต่ว่าไอวันที่จะนัดนี่ตกลงกันอีกทีได้ไหมเพราะว่าผมก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันว่า
โปรแกรมได้ครับเดี๋ยวตกลงกันไว้ทีก็ได้
ครับผม
คุย
ได้หมูเป็ดมาตัวเดียวเลี้ยงไหม
เดี๋ยวค่อย
หมูอะไรนะ
เดี๋ยวค่อยก็ได้
ไม่พี่เล่นกับเคียวดีวันไหนพี่
เล่นเรื่องคือเคียวดีวันไหน
ที่เก้า
เอาไปในเสียง
เอาเป็นว่าเราตกลงกันว่าจะตีกันแล้วกันเดี๋ยวเรื่องวันกับใบเดี๋ยวเราค่อยคุยอีกทีก็ได้ครับ
ได้ครับได้
เผื่อมันเลื่อนอะไรอย่างงี้มันจะได้เปลี่ยนได้
แล้วนี้ค่าเสียหายนี่เอาเท่าไหร่ครับ
ไอพอด
ค่าเสียหายเหรอเอาเป็นค่ามัดจำได้ปะผมเอาอยากได้ 10M อ่ะเอาไว้อ่ะถ้าพี่พร้อมพี่ก็มาตีเลย 10M เหมือนกัน
ได้ไอเลสจ่ายไปเลย
ไอ้ต้มเรื่องเลย
บอกเลขเลยครับบอกเลขเลยบอกเลขเลยผมจะได้เตรียมตัวผมก็อยากสู้
ต้มเรื่องอะไรต้ม
ตีแบบเต็มระบบ
ไอ้ต้มเรื่องเลยต้ม
ตีแบบไม่พร้อมคงสู้ไม่ได้อยู่แล้ว
1284ครับ
เฮ้ยเลสมันอยู่ไหนวะ1284เพื่อน
1284นะครับ
ใช่ครับใช่ใช่
คนไปละ
ไอ้ต้มเข้ายัง ใช่ใช่เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับเข้าแล้ว
โอเคครับผมครับเดี๋ยวอาจจะไวกว่านั้นเดี๋ยวยังไงผมลอง
ได้ครับ
ลองไปถามก่อนนะว่า
ได้ครับ
โอเคได้ครับ
โอเคครับผมครับ
ก็ตามนั้นเลยพี่ไปทุกคนไป
เอาอะไรไปล่ะแต่มันเฮด
เฮ้ยเฮ้ยกูอยากดูต่ออ่ะไอพีเตอร์แชร์หน่อยดีกูอยากเห็นเวลาไม่ตรงกันอ่ะ
ไป
ยังไม่จบ
อ๋อ
แต่หนูพูดตรง
บาก้าพี่เลี้ยงมาตั้งนานไม่ได้เท่าไหร่แล้วบ้างนี่
ผมจะได้เตรียมน้องถูกขอวันด้วย
ถามไปเลย
วันที่เก้าครับพี่วันที่เก้า
วันที่เก้าอ่ะ
ใช่
ไปเล่นในวันว่ากูจะได้โพสต์ของสอง
วันที่เก้าวันอะไร
วันจันทร์ครับพี่เล็กวันจันทร์
อ๋อถ้าวันจันทร์ได้ครับได้วันที่เก้าน้องกี่ใบอ่ะ50
เตอร์เรียกเนี่ย
เล่นเป็นวันดีกว่าพี่วันเดียว
บอก
ต้องถามเขาด้วยว่าอยากเล่นกี่ใบเดี๋ยว80มัน
วันเดียวจบ
ไปไงเดี๋ยวเขาไปเล่นกับทีมเล็กอีกไง
ประมาณ
ไม่บอกว่าเล่นวันเดียวไงจะได้ไม่เป็นของวันเดียว
50แบบไม่หนี
ได้ไป
ไม่บอลหรือเล่นเป็นวันไหม
ไม่ต้องคิดไปเยอะ
ผมมันไม่มีหนีครับใส่ตลาด
วันเดียว
ถ้าเล่นเป็นวันผมขอแบบไม่แบบวนลูปเลยได้ไหมครับแบบไม่นัดไฟอะแบบเอาแบบ
ใส่สุดอะ
เรื่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่
เรื่อยๆใช่ไหม
แล้วก็ตีสองก็คือจบเลยถ้าเป็นวันนะ
เป็นวันไหมล่ะ
ได้แต่เราก็ได้เหมือนกัน
สัก3ไฟต่อวันอะไรอย่างเงี้ย3-4ไฟอะไรอย่างเงี้ย
ได้
เพราะว่าตลอดมันโหดด้วยมันไวไง
ได้
รอบที่แล้วเราไฟกันวันหนึ่งกี่รอบอ่ะอู้3 รอบ 4 รอบอ่ะพี่
ได้งั้นเอาเป็นวันก็ได้น้อง
วันกี่วันพี่2 วัน
2 วัน
เล่นกี่วัน
สวย
2 วันก็ได้นะ
2 วันได้2 วันได้
2 ทุ่มถึง
ตีสอง
ตีสอง ไหลไหมไหลหรือไม่ไหลพี่วันเล่นไหลไหมหรือไม่ไหล
สองหยุดเลยดีกว่า
อ๋อไม่ไหล ได้พี่
โอเคงั้นตามนั้นแหละไปเลยไปเตรียมของเลยไปรับอะไร
ได้พี่
ได้พี่
ไปนึง
ทำเยอะที่สุดเท่าที่รับ
จ่ายจบแบบเลย
เคลียร์ต่อ
ใช่
ไม่พี่ปีเตอร์คุยพี่ก๊อฟก่อนพี่ปีเตอร์
ไม่สุดท้ายแล้วมึงรู้อยู่มันไม่จบเพื่อน
ไม่เดี๋ยวออกไปเขาก็เอาต่ออยู่ดี
ฟังเลยฟังมึงไปรับด่วนเลยวันนี้กูอยู่ได้ถึงแค่ประมาณเที่ยงคืนอ่ะ มึงรีบรับมากูอยู่ในเมืองตลอดมึง
ตีอะไรบ้างมี
ทักมากูจะ
ตีเท่าไหร่
มี14 14 4
ไม่พอ
ใจเย็นนะแป๊บนึงนะใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็น
ใช่ไหม
กูขอ40อันบวกอะถ้า40อันตีคือสมการเป็นอย่างนี้ ตีน้อยมันวัดดวงเกินไหมถ้า40อันแทบจะการันตีอันหนึ่งอะ ถ้าตี40อันขึ้นนะ ตีรัวๆแทบจะการันตีอันหนึ่งเลยอย่างน้อยก็ติดมาทั้งอันก็ยังดีอะ ถ้า2อันก็กำไร
ตีเสร็จเอาแหวนให้กูเลยนะ ไปตีของเงิน
ถ้าใครขึ้นนะ ใครขึ้น
เล็งมันน่าจะเป็นพี่พอดอะ มีพี่พอดมีกูแล้วก็มีคนหนึ่งด่วน
ตอนนี้โวเรามีกี่กระบอกอะกูไอพี
ลอง3
ใคร
แค่นั้นแหละ
แล้วก็มึงไปรับเลย
ครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลบ่าว
ฮัลโหล
นี่ทำพื้อ
ทำปลื้อไม่ได้ทำไรเลยตอนนี้
อยู่ไหนอะ
อยู่เลไม่ใช่อยู่สภา
ทำอะไรอะ
<laughs> จะโดนส้นตีน
ใครโดนใคร
จะโดนที่เป็นเอ็กแต่ไอบอลมาเคลียร์แล้ววันที่10ตีวันที่10เล่นกับเคดีวันที่9
โอเคอุ้ย
ไอ้เหี้ยบอลมันเล่นอย่างนั้นเลยเหรอวะ <laughs> มันว้ามเลยไอ้บอลอะ
โอ้ โอเคโอเคโอเค
แล้วพี่จบหรือยังนี่ อันนี้พี่จบหรือยัง เล่นกี่ใบอ่ะ
50
สู้ๆนะ
ไม่ต้องใช้
ครับ
ครับเพื่อน
ครับเพื่อน
กิจกรรมก็ไม่มาแหวนก็ไม่ให้
เอามายืมก่อนเนี่ยแหวน
ตีเสร็จเอาแหวนกูเลย
70ใบเนี่ยมา
เยอะเลยเพื่อน มีไหมมีไหมมีไหม มีต้อง
มีอะไรไหมเนี่ยพี่ผมจะไปซัดไม้ดำแล้วนะผมไปตีของแล้วนะ
มีเพชรขาว 4,000 อันนะ
อยู่ไหนอะไปกูเอา
อาทิตย์มา
อยากได้เหล็กด้วยพี่บอล
อาทิตย์มา
พี่จะตีอะไรไม่ได้หรอ
yes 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 เบลบนรอบนี้กูตีเบลบน
เบลบนเหรอเบลบนเหรอ